เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกเมตร นะครับปักป่องนะครับเมื่อ สามร้อยกว่าปีที่แล้ว นะครับใกล้เคียงกับไทยตอนนั้นกำลังสู้รบกับพม่าพอดีระเบิดภูเขาลูกนี้นะครับ ปะทุขึ้นมานะครับแล้วก็ลึกลงไปสองร้อยเมตร ลาวานะครับเขาบอกว่าปลิวไปถึงโตเกียว นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับตอนนั้นสมัยนั้นโตเกียวเป็นเมืองหลวงของเอโดะชื่อเอโดะนะครับ คือตอนนั้นก็ อยุธยาก็เป็นเมืองหลวงอยู่เหมือนกันตอนนั้นที่ปากป่องลูกนี้นะครับระเบิดขึ้นมานะครับ แล้วก็มีนักเปียโนญี่ปุ่น อ่าก็คือ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ไหนหมู่บ้านอะไรนะ
บ้านอะไรสักหมู่บ้านนึงค่ะ
หมู่บ้านนะฮะ
เป็นหมู่บ้านน้ำใสอะค่ะ
หมู่บ้านน้ำใส
น้ำที่ไหลมาจากภูเขาไฟฟูจิผ่านมาเป็นกี่ร้อยปีไม่รู้แล้วมันก็จะทำให้กินแล้วสุขภาพดีที่สุด
น้ำใสมาก
น้ำน้ำใสมากโอเค
มันเป็นน้ำแร่เป็นน้ำแร่ค่ะเป็นน้ำแร่
น้ำแร่เอา
ตามมาค่ะ
พันอินุชิบะแม่ที่ตัวที่เซ็นทรัลเป็นแสนเป็นล้านอ่ะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวขอเชิญพักบ้านก่อนนะคะ
เชิญเข้าบ้านก่อนนะคะซื้อทิ้งไว้ค่ะ
เดินต่อ
นี่ตื่นเต้นมากเลยเหรอ
เย็นครับเย็นเย็น ถ่ายรูปไหมคะ โอ้นี่บ้านคนญี่ปุ่นนะครับบ้านคนญี่ปุ่นนะฮะ
บ้านผมครับเชิญเลยครับ
อ๋อ ซื้อทิ้งไว้นะฮะ
ซื้อซื้อไว้ตั้งมาตั้งสมัยเอโดะ
เอาซะเอโดะเลย
สมัยเอโดะ
เหมือนบ้านรัฐมนตรีเลย ใหญ่ๆเนาะ อันนี้เป็นกลุ่มของ
โอชิโนะหักไข่
ก็จะหักไข่อย่างเดียว
กลุ่ม
จะหักไข่อ่ะ
มักจะทิ้งท้ายอยู่เรื่อยๆก๊อบกอบ
ก็คือ กอบจังเอ้ยไม่ใช่
กอบซัง
กอบซังอันนี้คือชายซัง อันนี้คือโตโตจัง
อย่าเอาไฟแช็กเข้าใกล้นะซังทั้งนั้นเลย
และนั่น
วันจังค่ะ
แมวซังเอ้ย
แมวจัง
ส่วนไม่มีใครบอกอันนี้โตโต้จัง
ตอนมันหน้าหนาวอะนะแห้งหมด
แต่ไม่
<sighs> เมกาซี่ซูบารุนี่ครับ
ว่าไงคะ
กำลังชมเมืองนะฮะชมเมือง
ตอนแรกนึกว่าเป็นแนวชนบทนะคะแต่จริงๆแล้วมันก็ทันสมัยนะคะแล้วคนก็มีอยู่จริง
ดูดีมาก เอาเหยียบส้นไปแล้ว
หลายรอบ
เราทำเราทำมหาวิทยาลัยแล้วเป็นแหล่งท่องเที่ยว
เส้นทางเดินธรรมชาติอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเส้นทางเดินวัฒนธรรม แล้วต้องมีการสาธิตด้วยนะคะที่เรือนไทยก็ต้องมีคนเป็นอะไรทำหนมลา
เอาเลย
การนอน
ปิดท้ายก็คือชมยอดเขาของเรานะ ขึ้นทีเดียวชั้นหกเลย
ถั่วไหมคะ
ถั่วครับ
นี่ก็ถั่วสารพัดถั่วนะคะที่เขาปลูกเองนะคะขายเองเดาเอาค่ะ
อันอันนี้ก็จะหักไข่อย่างเดียว หักไข่นะครับโฮชิโน่หักไข่
จำได้เมื่อกี้ทะเลสาบอะไรวากูชิโกะ
วาวาวากูชิโกะ
ไม่มีเห็ดด้วยซื้อเห็ดกลับบ้านดีกว่า
เฮ้ยตลาดนัดเพียบเลย
บ้านตาลไหมซื้อบ้านตาลไหม
ก็ปรับจ้างก็ปรับจ้างของจ้างแล้วกล้องมีไม่เอามาให้เราถ่ายนะเราก็เลยแบบเอาต้น
อันนี้อันนี้
ชาวบ้านนี่ด้วย
อันนี้เราลองไปที่ไหนคะ
บ้าน
อันนี้เขาบอกว่าน้ำใสมากเลยนะคะเราลองทานดูนะคะไหนไกด์ช่วยบอกหน่อยเร็วที่ไหนเนี่ย เห็นไหมคะไม่เห็นมันสะท้อนตอนนี้เขากำลังก่อสร้างถนนอยู่เลยไม่ค่อยสะดวกในการเดินทาง
ตรงนั้นแปด ลองไปเปิด ถ้าเปิดแรกความเป็นไทยเราต้องโดดไหม
เราจะเห็นเขาแขวนอะไรนะคะข้าวโพดนะคะแห้งตามบ้านเรือน
พาทุกท่านเลย ซอยนี้ นะครับตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ ซ้ายมือก็คือแบรนด์เนมร้านนี้ เราอยู่นี้นะครับ นะครับ ตอนนี้จะพาถึง food shop เลย แล้วก็แหล่งตรงเนี้ยโอ้โหเยอะเลยสินค้ามากมาย และผมจะปล่อยให้ท่านตรงนี้เลยแล้วคือทางให้ท่านทุกท่านเดินกลับมา ตรง ตอนนี้เรามองกลับไปฝั่งนู้น นะครับแต่จริงๆแล้ว ผมจะนัดฝั่งนี้เพราะว่าตรงนี้มันโล่งตรงนู้นมันแคบ ตรงนู้นมันแคบ ตรงนี้ร้านแบรนด์เนมตรงนี้แหละครับ นึกออกไหมฮะอ่าตรงนี้ป้ายนี้แบรนด์เนม นะครับผม นะครับเรานัดตรงนี้ทุ่มหนึ่งเราครบกันก่อนแล้วถึงเรียกรถกลับมารับเราได้นะครับ นะครับ
อยู่ร้านราเมงอะไรไม่รู้
แล้วเมื่อกี้เวลาสั่งอาหารทำยังไงคะ
มั่วครับชี้นิ้วอย่างเดียว
เราจะเห็นตู้ข้างหลังนะคะ เป็นตู้กดสั่งอาหารนะคะ
อ่าฮะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะได้รายการอาหารเอาไปให้เขาทำข้างใน แล้วเดี๋ยวก็มารอกินตรงนี้ ซึ่งมีเครื่องปรุงเยอะแยะเลย แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือเครื่องปรุงอะไร เดี๋ยวเราจะลองกินให้หมดเลย <laughs> ราคามื้อนี้เนี่ยค่อนข้างจะแพงอยู่นะ
พันห้าครับ
ฮะรวมเป็นเงินไทยอะคะ สักหกร้อยเจ็ดร้อยได้มั้ง
ห้าร้อย
ห้าร้อยก็
หกร้อยหก
ก็ถือเป็นประสบการณ์นะคะที่ เราได้มากินในร้านอาหารญี่ปุ่นจริงๆ
เนาะ
ในย่านที่อยู่ใน การค้า
ชินจูกุ
ใช่ ก็ยอมแลกมา <laughs> วันนี้ขอบคุณ ผู้สมนาคุณ
จัดไปแล้ว
ไม่ค่ะเราแชร์กันค่ะเรา ไม่เอาเปรียบกัน
ค่ะ
ป่าก็หดนะคะ ในเคาน์เตอร์เรามีเท่าไหร่ เพื่อซื้อเพื่อเก็บไปซื้อพอเลย
คนละคนคนละคน ทะเบียนทะเบียนทะเบียนสามเก้าเก้า
เราขับเราหลอกกว่านะดูแล้ว
ดูกว่า เดี๋ยวเรายืนรอตรงบริเวณไฟแดงตรงชายเขียวนี้แล้วกันครับผม
มันน่าดูเลย นี่
เรายืนรออย่างนี้แล้วกันนะครับ เรายืนรอแถวเนี้ย รถจะมามาแล้ว
เดียวกันน่าจะใช่
เรายืนรอแถวนี้แล้วกันยืนรอแถวนี้ เดี๋ยวรถมาเลี้ยวอย่างนี้แหละครับมารับเรา
เดี๋ยวเมื่อกี้เล่นอะไร
ไม่น่าเกินห้านาทีไม่น่าเกินห้านาที อ่าปาชิงโกะยืนดูนี่นี่เนี่ยตู้เนี่ย ข้างในข้างในปาชิงโกะเป็นลูก ลูกเหล็กอ่ะ คุณเด็กขึ้นมาลูกกลมๆนี่ลองยืนดูเนี่ยมองได้เลย เรายืนรอแบบนี้นะครับ
เอาให้ให้ ให้
กำลังรอรถกำลังรอรถ วันนี้นะมีเรื่องตื่นเต้นตั้งเยอะแยะเลยนะคะ มาแถวย่านชินจูกุ
เรื่องแรกอาจารย์โตเข้าออนเซ็น
ออนเซ็นมันเมื่อวาน ไม่ใช่ออนเซ็นไม่เกี่ยวกับออนเซ็นออนพี่พรเข้าออนเซ็นค่ะ เข้าออนเซ็นเป็นยังไงบ้างคะ ได้บรรยากาศแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยคะ พี่พรพูดไม่ออกค่ะพูดไม่ออกค่ะเพราะออนเซ็นออนเซ็นออนเซ็น
ไม่เข้าแล้วทีเดียว
เออ
เดียวแล้วไม่เอาแล้ว
บันทึกอยู่แน่นอนหรือเปล่าคะบันทึกแน่นอนหรือเปล่าคะเดี๋ยวจะได้เมาต่อ
รถรถมาแล้วรถมาแล้ว
รถมาแล้ว
รถมาแล้ว
ตึม
เดี๋ยวนะครับเดินแถวนั้นเหรอ เดินแถวนั้นเหรอ
เราเราอยู่นะ
เราสวย
เขียนเลยเหรอคุณนายอยากแกะกล่อง
เขียนเลยครับภาษาไทย
เย้
เราอยากรู้อยากเห็นเนี่ยเอ๊ะมันอะไรวะใช่ไหมเออ
นี่
กำลังรอขึ้นรถค่ะ
เอารอขึ้นรถ
กำลังรอขึ้นรถ
หมดหลายตังค์แล้ว
ค่ะคนที่แพงที่สุดคือคนนี้นะคะ
เต็มเป้เต็มเป้เต็มเป้
ปากแข็ง
ปากแข็งใจอ่อน
บังคับซื้อมีคนบังคับซื้อ เราไม่เอาแล้วครับ